พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ sexy lady โอ้โอบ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  เฮ้
พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบายซ่าฮา
ครับ บายซ่าฮา
เฮ
เฮ ครับผมก็บายแก่ๆอย่างนี้นะครับมาหากับพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคร
คัรับผมรายการของเรานะครับสนับสนุนโดยนะฮะอาหารเสริมเจนี่ฟู้ด
บ ครับ ครับผม
นะครับพบกันเป็นประจำนะครับถึง2ช่องทางด้วยกันสามารถรับชมได้เป็นรายการสดๆนะครับคลายเครียดกันทุกวันแบบนี้นะฮะกับช่องพอใจ
ครับ ครับ
Channel แล้วก็ www.pojaichannel.com
ครับวันนี้ใครมาด้วย
วันนี้เอาลูกชายน้องแตงกิ้วมาด้วยนะครับแตงกิ้วสวัสดีทักทายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูชื่อแตงกิ้วครับ
ผมชื่อเต็กกี้ครับ
มีความสามารถพิเศษ
จริงเปล่า
เสียงสัตว์นี้เขาทำได้ทุกสัตว์เลย
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวลองเสียงกบร้องไงลูก
อบอบ
นี
โอ้เก่ง่มาก
เสียงตุ๊กแก
ตุ๊กแก
เสียงไก่
แอกแอก
เสียงฝน อ้าวฝนไหนเนี่ย
สวยเลยพ่อ
ฝนเมียพ่อ
ฝนเมียพ่อทำไมผลเมียพ่อร้องอย่างนั้นน่ะ
<laughs> กินส้มตำเผ็ดไง
อ๋อ
เอ้ยบอกแล้วไม่ธรรมดา
เอ๊ะ
นี่เขารู้เลยว่าทำไมกระเทยถึงตาย
ถามทำไมกระเทยถึงตายลูก
ทำไมกระเทยถึงตายลูก
นะ
กระเทยตายเพราะอะไร
ว้าตายแย่
หวายตายแล้วเวลากระเทยเจอกันว่าหวายตายแล้ว
อ๋อตายตอนเจอกัน
ตายตอนเจอกัน
แม่ขนาดนี้ยังหาผมว่าไปดูช่วงแรกดีกว่าช่วงแก๊กซ่า
ไฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
มาแล้วแก๊กแรกเขาบอกพาแม่ไปโรงพยาบาล
โอ้ดีนะกตัญญูนะพ่อแม่เจ็บป่วยต้องพาไปโรงพยาบาลถูกต้องแล้ว
ครับ ครับถ้าเกิดว่ายังไม่อะไรมากก็ทานเจนี่ฟู้ดนี่ช่วยได้ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล
โอ้โหนี่ไม่ต้องถึงโรงพยาบาลเลยเนี่ยสดชื่นแข็งแรงตลอดเวลา
ครับ ครับไปดูครับเขาพาแม่ไปโรงพยาบาลยังไงครับ
ครับ
โอ้ยกลุ้มใจจริงๆเมื่อวานเหนื่อยเหนื่อยเพื่อน
อย่าไปวิ่งมันมากเลยเหนื่อย
ไม่ได้วิ่งไม่ได้ออกกำลังกายโอ้เวลาวันๆเดี๋ยวนี้24 ชั่วโมงทำอะไรเกือบไม่ทันรู้เปล่า
จริงดิ
อ่ะเมื่อวานคุณแม่ป่วยไงแม่
เยหวีเนี่ยนะ
ชวีติเกตนะชวีเปียกป่วยเลยค่ะ
เป็นไรแม่ก็เห็นแข็งแรงกินเบียร์วัน 4-5 ป๋อง
ก็นี่ไงมัวแต่กินนะไม่เคยได้เช็คร่างกายไงโอ้โหอยู่ๆความดันขึ้นเบาหวานมาหลายโรคเลยแม่ทีนี้
โถ
ก็เลยต้องพาไปโรงพยาบาลโอ้โหไปถึงปุ๊บเราก็นึกว่าแป๊บเดียวจะเสร็จ
ทำไมอ่ะ
ไปถึงบอกเคยมาเปล่าครับบอกไม่เคยมาออกให้ไปทำบัตรที่ช่อง 9ต้องพาแม่นั่งรถไปอสมทอีกเรา
อสมท
ก็ทำบัตรเสร็จเราก็ไปหาหมอไปที่ไหนยังไงอีกครับบอกอ๋อไปรอตรวจที่ช่อง 7ค่ะ
แล้วทำไง
อ้าวเอาอีกแล้วไปนู่นอีกแล้วหมอชิด
จากอสมทไปหมอชิด
ไปหมอชิดเลยสิพอตรวจเสร็จว่าไงต่อคะโง่ไปรอรับยาที่ช่อง 3ค่ะ
แล้วทำไงเนี่ย
ไปหนองแขมที่เราเฮ้ย
จากหมอชิดไปหนองแขมอีก
โอ้ยเราก็นึกว่าจะจบแค่หนองแขม
ก็เป็นไงอ่ะ
มันไม่จบแค่นั้นนะสิก็บอกว่าทำไงจะตอบทำไงต่อดีคะอ๋อให้ไปจ่ายตังค์ที่ช่อง 5ค่ะ
แล้วจะไปไหนต่อ
ตลาดเป้า
จากหนองแขมตีย้อมมาหนามเป้า
โอ้หมดไปร่วมหมื่นเมื่อวาน
อุ้ยทำไมค่ายาแพงเป็นหมื่นเลย
ค่ายา300 กว่าบาทค่าแท็กซี่ร่วมหมื่น
ทีหลังบอกหมอมันจัดยาใหม่
ว่า
ไอ้หนองแขมเอาไว้ทีหลังเอาไอ้ช่อง 5กับช่อง 7ใกล้ๆกันหนามเป้าหมอชิด
หมอมันจับโดดนะเนี่ย เครียด
โอ้โห
เขาหมายถึงช่องรับยานะพี่นพ
ครับโอ้โห
ไม่ใช่ช่องสถานีโทรทัศน์
โอ้ถ้าเข้าใจผิดเนี่ยค่าแท็กซี่เดือนเป็นแสน
ใช่
อ่ะแก๊กที่สอง
นะที่สองเขาบอกว่าแหมเขาบอกเจ้านายกับเลขามันของคู่กันนะ
ถูกต้องต้องมีที่ปรึกษาเป็นเลขา
แต่อยู่ใกล้ชิดกันความสัมพันธ์มันก็เกิดขึ้น
ถูกต้องครับ
อาจจะเป็นการที่บอกว่าลึกซึ้ง
ลึกซึ้ง
ลึกซึ้งกันนะอันนี้เขาบอกว่าเลขา หัวสูง
หัวสูงหรือหวังสูง
หวังสูง
อ๋อหวังสูง
หวังยังไงไปดูกันครับ
ครับ
พี่เนี่ยเล่นตลกมานานแล้ว
ก็เล่นมานานนะ
พี่เคยทำงานบริษัทไหม
เคยแหมเมื่อก่อนก่อนจะมาเป็นตลกมันก็ต้องทำมาทุกอย่างขุดท่อล่างลาดยางล้างจานดำน้ำ
ดำน้ำงานอะไรวะดำน้ำ
ก็ดำน้ำ
หาเหรียญบาทนี่เขาไม่เรียกว่างานนะ
ใช่วันลอยกระทงอย่างเดียว
ลอยกระทงเนี่ย
เฉพาะวันลอยกระทง
ไม่พี่งานบริษัทเนี่ยพี่เคยตำแหน่งใหญ่ที่สุดแค่ไหน
แค่เป็น หัวหน้าแผนก
โอ้โหนี่ยังไม่ถึงผู้จัดการใช่ป่ะ
ยังไม่ถึง
นี่ผมจะเล่าให้ฟังงานบริษัทเนี่ยเป็นงานที่ทำสบายด้วย
มันสบายยังไง
มันสบายมันมาอยู่ในออฟฟิศแต่บางทีมันก็มีออกไปต่างจังหวัดไปดูงานดูอะไรมั่งนี่พอมีบริษัทหนึ่งนะ ผู้จัดการเนี่ยเขาต้องออกไปดูงานกับเลขาต่างจังหวัด สองคน
ไปสองคนด้วย
สองคนนะแต่นี่ก็ไปไกลไงแต่นี่ขากลับก็คือรถเกิดพังไง ตายแล้วเหมือนดวงจะต้องแบบอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ รถพังตอนนี้ทำไงอ่ะเข้ากรุงเทพก็ไม่ได้
ทางระหว่างทางนะ
ทางระหว่างเข้ากรุงเทพก็ไม่ได้ก็เลยต้องไป เดินหาโรงแรมก็มีโรงแรมที่พักอยู่
นี่
ไปเจอโรงแรมแต่โรงแรมเหมือนหนังไทยเลยเหลือห้องอยู่ห้องเดียว
เหลือห้อง
แล้วก็เป็นเตียงเดี่ยวด้วย
จะเปิดสองห้องก็ไม่ได้โรงแรมเต็ม
มันเหมือนว่าผมนี่ขีดเขียไว้ไง ก็เลยจำยอมจะต้องอยู่ห้องเดียวกัน
เป็นจังหวะและโอกาสของผู้จัดการละ
ใช่ไหมแต่ผู้จัดการจะเป็นคนดีเป็นสุภาพบุรุษไอ้สุภาพบุรุษ
เป็นคนดี สุภาพบุรุษโอเค
สุภาพบุรุษเมื่ออยู่ห้องเดียวกันก็เลยคุยกับเลขาว่า เอางี้แล้วกันนะครับพอดีมีเตียงอยู่เตียงเดียวเดี๋ยวผมขอไปนอนโซฟาแล้วคุณขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วกัน
นั่น เฮ้ยสง่าเหลือเกิน
เลขาก็นึกตายผู้จัดการเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษจริงๆแล้วก็ตอบว่า
โอ้โห
ก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องทำเสียงเหมือนไม่ต้องทำเสียงก็ได้
ไม่ต้องทำเสียงนะ ไม่ต้องทำเสียงนะ
นึกเดี๋ยวบิ้วเอง
โอเคพอได้เวลานอนผู้จัดการก็ไปนอนบนโซฟาเลขาก็นอนบนเตียงแต่ที่เลขาเนี่ยนึกคึ้งไง อยากจะแบบว่า ไต่บันไดเงินบันไดทองอะถ้ามีอะไรกับผู้จัดการนะ
โอ้โห
จากเลขาอาจจะเลื่อนขึ้นไปรองผู้จัดการ
บัตโถ ที่สง่าเลยล่ะหน้าที่การงานดีขึ้นเลยล่ะ
ใช่ไหมก็เลยคิดว่าอยากจะมีอะไรผู้จัดการก็เลยออกอุบายว่า ผู้จัดการคะ หนูหนาวเหลือเกินนะคะ
นั่นไง
ผู้จัดการก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะเดินไปหลีแอร์ พอไปหลีแอร์เสร็จปุ๊บ เลขาก็อีก5 นาทีเอ๊ะทำไมผู้จัดการไม่มีอะไรกับเราทีนะก็เลยออกอุบายอีก ผู้จัดการคะคือหนูหนาวจริงหนูทนไม่ไหวแล้วค่ะผู้จัดการก็บอกว่างั้นเอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะไปห่มผ้าให้ก็ไปห่มผ้า
ไปห่มผ้ามัน
ได้5 นาที
ได้5 นาที
เลขาเอาอีกแล้ว
ไม่ได้สัก
ผู้จัดการคะ หนาวมากเลยค่ะช่วยหนูหน่อยเลยค่ะผู้จัดการบอกเอางี้แล้วกันครับเอาผ้าห่มผมไปอีกผืนหนึ่งเป็น 2 ผืนเนี่ยไปห่มให้
โอ้ โอ้
ห่มเสร็จเลขาเอาอีกแล้วผู้จัดการคะบอกตรงค่ะไม่ไหวแล้วจะทำอะไรหนูก็ทำเถอะค่ะหนูไม่ไหวแล้วจริง
นี่ไงโอ้โห
ผู้จัดการเมื่อเห็นเลขาพวกนี้ก็บอกเอางี้แล้วกันครับไหนๆเราก็ตกกระไดพลอยโจรอยู่กัน2 ต่อ 2วันนี้เรามาแสดงความเป็นผัวเมียกันเลยดีกว่าไหมครับ
โอ้โห เอากันตรงๆ
เลขาได้ยินอย่างนั้น ถอดเสื้อผ้านอนแผ่หลาอยู่บนเตียง
อ๋อ
ใช่ไหม
ผู้จัดการทำไง
พอผู้จัดการเห็นเลขานอนแก้ผ้าแผ่หลาอยู่บนเตียงงั้นผมจะแสดงความเป็นผัวเมียกันดีนะครับก็เลยชี้หน้าด่าไปที่เลขาบอกว่าอีแกถ้ามึงหนาวมึงไปนอนใต้เตียงกูง่วงกูจะนอน
อ๋อผัวเมีย
เอาชีวิตจริงมาใช้อะเลขาไง
ผัวเมียต้องด่ากันใช่ไหม
ต้องว่ากันบ้างอ่ะ
เลขาก็รอ
ครับผมอ่ะสองแก๊กไปผ่านไปคลายเครียดเดี๋ยวช่วงนี้นะเราพักดื่มเจนิฟูดเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาแจกซ่า
ครับ ครับ ซ่า
ฮา เฮ วาย มองนู่นลูกนู่น เฮ้ sexy lady โอ้โอ้
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
เห็นหน้า
พอแล้วทั้งพ่อทั้งลูกเลยหยุด
กลับเข้าสู่ช่วงที่2รายการครับกับช่วงแจกซ่า
ฮาเฮ ครับอ่ะก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะครับท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
วันละ1จังหวัดสมมติวันนี้กรุงเทพโทรมาได้ของรางวัลก็หมดสิทธิ์เล่นทันที
ครับผม
นะ
อ่ะไปชมกติกาพร้อมๆกันครับ
ครับผม
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด10แผ่นป้ายภายใน10แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่5กล่อง กล่องเล็กอีก5กล่องเราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียง3แผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้1แผ่นป้ายและคุณผู้ชมทายต่ออีก2แผ่นป้ายว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล1ครั้งและแผ่นป้ายรางวัลทั้ง5ใบมีรางวัลดังนี้ค่ะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่2กล่องมูลค่า450 บาท เสื้อโปโลเจนี่ฟู้ด เสื้อยืดสุดเท่รุ่น Limited Edition จากรายการบ่ายซ่าฮาเฮ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทและถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่นรับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท ขอสงวนสิทธิ์ให้รางวัลละ1จังหวัดเท่านั้นนะคะ เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 ถึง 9
เอาละครับรับชมรับทราบกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะฮะก็พร้อมเลยนะครับมาลุ้นมาเชียร์กันนะฮะว่าดวงของท่านจะได้ของรางวัลเราไปหรือเปล่า
ครับโทรติดแล้วไม่รู้จะทายถูกหรือเปล่า
เนี่ยนะฮะ
โทรเข้ามาเลยนะครับ 026922818 ถึง 9 นะครับ
น้องแตงกิ้วในเรื่องภาษาอังกฤษเป๊ะ
เป๊ะจริงเปล่า
ผมจะบอกให้
โอ้ไม่เชื่อ
ประตูใหญ่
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 แปลประตูใหญ่พูดว่า
Big door
โอ้โห
ประตูเล็ก
Small door
สมอนดอ
Small door ประตูหนีบ
เจ็บดอก
เจ็บดอ
อ๋อเจ็บประตู
เจ็บประตูครับผมแหม โทรเข้ามา
หาขนาดนี้ยังไม่โทรเข้ามาอีกเหรอครับ
<laughs> ทีมงานฮากันขี้แตกขี้แตนครับ <laughs> สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับผม
อานันต์ครับผม
อานันต์เหรอฮะ
ครับผม
จากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพมหานครครับ
อยู่แถวไหนครับผม
ราชบูรณะครับผม
ราชบูรณะ
ราชบุรณะชมรายการเราบ่อยไหมฮะ
ก็ค่อนข้างครับผม
ค่อนข้างเนาะ
ค่อนข้างนะ
ค่อนข้างบ่อยค่อนข้างบ่อย
ไม่ต้องค่อนข้างเลยชมเต็มๆไปเลยอย่าไปชมข้างๆอ๋อ
คือชมบ้างไม่ชมบ้าง
โอเค
คุณอนันต์นะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง เล็ก ป้ายต่อไปเป็นเจนอะไรนะฮะ
กล่องเล็กใช่ไหมครับ กล่องเล็กใช่ไหมครับป้ายต่อไปก็ต้องมันก็ต้องใหญ่สิครับ
ใช่ครับ
มันก็ต้องใหญ่อ้าว
ใหญ่หรือเล็กดูนะฮะ
มันก็ต้องใหญ่มันก็ต้องใหญ่โอ้โห
อ้าวใหญ่นะครับ แผ่นป้ายสุดท้ายครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เอากล่องใหญ่สิครับใหญ่สิชอบของใหญ่
กล่องใหญ่สิครับแม่พูดเพราะน่าจะให้ใหญ่ไปเลยใหญ่สิครับอ้าว มันเล็กนะครับ
เป็นเล็กนะครับคุณอนันต์ค่อนข้างนะครับ อยู่ราชบุรณะนะครับ 02 692 2818 ถึง 9นะครับโทรกันเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับ รายการของเราสนับสนุนโดยนะฮะเครื่องดื่มเจนีฟู้ดอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เนอร์แบบนี้อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่อุทัยธานีค่ะ
อุทัยธานี
อุทัยนะฮะคุณอะไรครับ
เรวดีค่ะ
เร็วดีโอ้นี่โทรมาบ่อยมาก
คุณเลวดี นี่ขาประจำของเราไม่ใช่ขาจอ
โทรบ่อยแต่ไม่ค่อยได้รางวัลแล้วค่ะ
โทรบ่อยไม่ค่อยได้รางวัลใช่ไหม
อ๋อเหรอ ต้องตอบให้ถูกนะ
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอให้ไม่ได้เหมือนเดิม
เฮ้ยขอให้ได้เหมือนเดิม
ขอให้ได้เหมือนเดิม
คุณเลวดีครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง ใหญ่ ป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะฮะดูนะครับ
กล่องใหญ่นะ ขอให้ใหญ่เอาละ
อ้าวใหญ่ด้วย วันนี้ขอให้โชคดีครับแผ่นสุดท้ายเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ยังใหญ่อยู่
ใหญ่ โอ้จะใหญ่สามใหญ่หรือเปล่าโอ้ยเล็กนะฮะคุณเรวดีแม่ไม่ถูกนะครับโอ้โหเฉียดไปแค่ปลายจมูกเท่านั้นเองเนี่ยฮะนี่นะฮะ
ยังใหญ่อยู่
ตอบว่าเล็กหรือใหญ่เท่านั้นภายใน3แผ่นป้ายนะครับโชคดีก็มีสิทธิ์เปิดป้ายรับของรางวัลจากรายการของเราไปนะครับ
ครับมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
ชื่อมายุรีค่ะ
คุณมายุรีจากจังหวัดอะไรครับ
มายุรี
สิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีโหเนี่ยเขาบอกปลาอร่อยนะที่นู่นนะ
ปลาอร่อย
ปลาแม่ลาปลาเผา
ถูกต้องแม่ลาปลาเผาแม่ลาลูกไปถวาย
อร่อยมาก แม่ลาไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ขวดเบียร์ที่อยู่นั่นนะผมกินไม่หมดหรอก
จะบ้าแล้วเป็นขวดจำลอง
อ๋อเป็นขวดจำลองเหรออ๋อขวดจำลองสีเมืองเนี่ยนะ
คนเราก็ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> มาดูกันนะครับ <coughs> คุณมายุรีนะฮะ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็ก ป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะฮะ
ใหญ่นะขอให้ใหญ่เอาละใหญ่แล้ว
เอ้าใหญ่แล้ว แผ่นสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ยังใหญ่อยู่ยังใหญ่อยู่ขอให้ใหญ่เอาละ
อ้าว โอ้โห
โชคดีละ
ตอบถูกด้วยนะฮะจากสิงห์บุรีครับแผ่นของรางวัลนะฮะมีเจนิฟูด1 2 3 4 5แผ่นป้ายไหนดีครับ
เจนนี่ฟู้ด หนึ่งค่ะ
หนึ่งเลยหนึ่งเลย
หนึ่ง ว้าผมขออนุญาตเปิดนะคุณเชษนะฮะของรางวัลเป็น
หนึ่งเลยหนึ่ง ตรัมตรัมตระโอ้โห
โอ้โห นี่นะครับเป็นเสื้อยืดสุดเท่จากรายการบ่ายซ่าฮาเฮ
ครับ มันมีสองสีนะฮะสีขาวกับสีดำอยากได้สีไหนครับ
ฮะ
สีดำค่ะ
สีดำจ้า
สีดำนะครับ
เดี๋ยวจัดส่งไปให้ดำด้วยสกปรกด้วยเดี๋ยวถึงบ้านแน่
ดำสะอาดดำเข้มนี่เอาละครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮา
ครับผม อ่ะ แจ็คซ่าฮา
เฮ
เฮ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ฮะ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ
เสียใจ ลูกพญา ของดี
Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy
แฮปปี้
สุดยอดน้องแตงกิ้วนะครับ
ทุกเพลง
อ่ะ เอาละครับกลับมาสู่ช่วงที่สองของช่วงแจกซ่าฮา ครับป้ายรางวัลของเราออกป้ายเดียวนะครับเป็นเสื้อยืดนะฮะจากบ่ายซ่าฮาเฮยังเหลือ4ป้ายนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 026922818 ถึง 9 นะครับ
ครับผม
รักสุขภาพห่วงสุขภาพก็สั่งเจนิฟูดไปรับประทานนะครับ
ฮะ
สั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
เดี๋ยวจบ
เบอร์ในช่วงรายการของเราอ่ะมาแล้วสวัสดีครับ
โอ้มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อรัชนกค่ะ
รัชนกศรีโรพันธ์ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ฝนตกในทะเล
อ๋อจังหวัดอะไรครับ
อุทัยธานีค่ะ
อุทัยเมื่อกี้ก็เร็วดีจากอุทัยบ้านอยู่ใกล้กันหรือเปล่า
โอ้ดูไม่เอา
เป็นญาติกันค่ะ
อ๋อเป็นญาติกันโอเคนะฮะเป็นญาติกันอ่ะ
เป็นญาติกัน
เล่นเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะป้ายแรกครับนี่
นี่
เจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
กล่องเล็กนะฮะขอให้เล็กครับเล็กหรือไม่ครับอ้าวเล็กครับ
ขออ้าวเล็กแล้วป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะยังเล็กอยู่
เล็กนะฮะเล็กหรือไม่เล็กหรือไม่เล็กหรือไม่
ขอให้เล็ก
ใหญ่ครับผมโอ้โห
โอ้ เป็นกล่องใหญ่ครับคุณรัชนกไม่ได้นะครับวางสายให้สนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ไม่ถูกครับ ครับ
อ่ะโทรเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ
สายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ปานีจากจังหวัดลำลูกกาค่ะ
จังหวัดลำลูกกามีเหรอครับ
<laughs> จังหวัดปทุมธานีค่ะ
จังหวัดปทุมชื่ออะไรนะ
ปานีค่ะ
ปราณีนะฮะจากปทุมธานีนะครับเมื่อกี้ย้ายจังหวัดจากลำลูกกาไปเป็นปทุมนะครับ
ต้องมาพ่อนี่นะรออยู่นี่นะ เนี่ยพ่ออยู่นี่ นั่งอยู่นะ
โอเคนะอยู่คลองไหนคุณต๋องก็อยู่ลำลูกกาเนี่ย
ของอะไรครับ
คลองสองค่ะ
ของสองอยู่ฟ้าคามใช่ไหมฮะ
อ่ะ ครับ
ค่ะ
อันนี้
บ้านใดหมู่บ้านใดในบนวิวเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะโอ้โห
ครับอยู่ข้างๆหมู่บ้าน
อยู่
อ่ะเล่นเลยนะครับ
ครับ
อ่ะป้ายแรกครับนี่เจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะกล่องใหญ่นะกล่องใหญ่นะอ๋อเป็นกล่องใหญ่นะครับ
กล่องใหญ่ใหญ่หรือไม่นะฮะใหญ่หรือไม่ ใหญ่ ครับผม
ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับ
ขอให้เล็กนะครับสาวลำลูกกาอ้าวเล็กครับผม
ขอให้ เล็กโอ้ เล็กจริงด้วยเอาละครับป้ายรางวัลของเราเจนิฟูด2 ถึง 4ป้ายไหนเลือกได้เลยนะครับ
ป้ายสี่ค่ะ
ป้าย 4คุณต๋องป้าย 4
ไปสี่ 2 ถึง 4เอาสี่
4 4 4 4 เป็นอ้อโอ้โห
มาสี่คนโอ้โห
เป็นกาแฟนาโนคอฟฟี่ปรุงสำเร็จนะฮะ2กล่องมูลค่า450 บาทเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ
ครับผม
จากปทุมธานีนะฮะเราสิงห์บุรีนะครับได้ของรางวัลเรียบร้อยแล้วหมดสิทธิ์เล่นนะครับเอ๊ะวันนี้ทำไมโคราชเงียบจังวันนี้
ครับ นั่นน่ะสิ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ไพลินค่ะ
ไพลินจากจังหวัด
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีนะครับคุณไพลินอ่ะเล่นเลยนะครับคุณไพลิน
ครับ
ค่ะ
อ่ะป้ายแรกครับนี่ เจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะฮะ
ใหญ่นะใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่
จากลพบุรีครับผมอ้าวใหญ่
โอ้โห ใหญ่จริงๆด้วยอ้าวป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กค่ะ
เล็กนะขอให้เล็ก
เล็กหรือไม่นะครับเล็กหรือไม่เล็กหรือไม่
เล็กเล็กเล็กเอาละ
เล็กครับโอ้โห
ถูกต้องฮะคุณไพลินทีนี้ต้องมาเหนื่อยเปิดป้ายรางวัลแล้วครับ
ผมไม่เห็นจะเหนื่อยนะแค่จะลุ้นว่าป้ายไหน
อ่ะเจนิฟูด2เจนิฟูด3เจนิฟูด5ป้ายไหนครับ
ห้าค่ะ
5พี่ตอง
โอ้ห้านะฮะ
5 ขอให้โชคดีอ่ะ
ของรางวัลเป็น
เป็น ครับโอ้โห
โอ้ นี่ครับ
เป็นเสื้อนะฮะเป็นเสื้อโปโลนะครับจากเจนิฟูดนะครับนี่สีขาวสวยงามนะฮะเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับคุณไพลิน
สวยงามมาก ครับ นี่
ลพบุรีนะครับสิงห์บุรี
ครับผม
แล้วก็ปทุมธานีนะครับคุณมายุรีนะฮะที่ได้รางวัลนะครับโทรกลับรายการของเราด้วยคุณมายุรีนะครับ
ครับผม โอ้
สายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชุลีวันค่ะ
ชุรีวันจังหวัดอะไรครับ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีโอ
นนทบุรีนะอ๋อป้ริมณฑลใกล้ๆกรุงเทพ
นี่ โอ้โคราชเงียบจริงๆวันนี้
เงียบฮะปากช่องนนไทยหายหมดเล่นเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะป้ายแรกครับ
นี
เจ่นี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะคร
กล่องใหญ่นะฮะใหญ่หรือัไม่ครับใหญ่หรือไม่ครับใหญ่ครับโอ้โหหลังๆนี่ทายถูก
บ ใหญ่ละโอ้ ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะฮะใหญ่หรือไม่
ยังใหญ่อยู่ ยังใหญ่อยู่ยังใหญ่โอ้โห้
โอ ยเล็กครับผม
ไม่ได้นะครับเป็นกล่องเล็กวางสายให้สนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับอ้าว
ครับผมครับผม
ป้ายรางวัลเหลือ2ป้ายนะฮะยังเหลือในพลคนขอนแก่นแจกเงินสด
ฮะ
2,000 บาทแล้วก็เจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทนะครับ
ครับ
รางวัลใหญ่ทั้ง2รางวัลนะฮะโทรให้ติดนะครับโทรติดแล้วก็ทายให้ถูกอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
เฉยๆเลยลูก
ขวัญใจค่ะ
ขวัญใจจังหวัดอะไรครับ
นครราชสีมาค่ะ
โอ้โห
อำเภอ
ปากช่องค่ะ
นี่ปากช่องโอ้โหนี่เงียบหายไปเลย
แหมนึกว่าจะเงียบที่ไหนก็มายังไงเขาต้องมีมาทุกวันหนึ่งครับ
มา อ่ะเล่นเลยขวัญใจ ป้ายแรกอ้าว เจนิฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะฮะเล็กหรือไม่
กล่องเล็ก ขอให้เละ
เล็กครับโอ้โห
เอาละ ป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กยังเล็กอยู่นะครับ
ยังเล็กอยู่จะถูกหรือไม่ครับ
ยังเล็ก เล็กไหมอ๋อ
ใหญ่ครับผมโอ้โห
เป็นกล่องใหญ่และขวัญใจไม่ได้นะครับวางสายให้สนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่โอ้หมดเวลาแล้วพี่ต๋องเอ๋ย
ไม่ถูก เฉลยป้ายรางวัล
เฉลยได้นะครับดูซิในพลอยู่ไหนนี่ฮะเจนิฟูดมูลค่า
ครับ โอ้โห
2,200บาท
หมายเลข3
หมายเลข3ก็เป็นนายพลคนหล่อของเราพร้อมเงินสด 2,000บาทนะครับ
นี่ฮะเงินสด 2,000 บาทแม่วันนี้นะฮะก็ตอบถูกไป3รายชื่อด้วยกันนะครับวันนี้นะฮะเวลาหมดเวลาครับแต่พรุ่งนี้กลับมาพบกับเรา2คนได้
ครับ ครับ
ผมต๋องชวนชื่น
ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
แล้วก็น้องแตงกิ้วชวนชื่นลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไทย